เพิ่มป <laughs> สวัสดีครับ ผมพงษ์ ISUZU รถใหม่ป้ายแดงรามอินทรานะครับ วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับตัว Daytime Running Light ของรถยนต์ All New Isuzu mu-X นะครับโฉมปัจจุบันนะฮะที่เราจำหน่ายกันอยู่นะครับ ทุกคนคงทราบอยู่แล้วนะฮะว่าตัว Daytime Running Light เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับ Daytime Running Light เนี่ยก็จะมีประโยชน์ตอนเอ่อเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ แล้วก็เป็นไฟหรี่ในเวลากลางคืนนะครับ ครับการทำงานของตัว Daylight ตัว All New Isuzu mu-X ตัวนี้นะฮะเมื่อเราสตาร์ทรถในครั้งแรกนะครับ ไฟ Daylight เนี่ยจะยังไม่สามารถติดขึ้นมาในทันที จะติดก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์จากเกียร์ P มาเกียร์ R เกียร์ N หรือเกียร์ D นะครับไฟ Daylight ถึงจะติดขึ้นมา เมื่อไฟ Daylight เนี่ยติดขึ้นมาแล้วนะครับเขาก็จะติดตลอดเวลานะจะดับลงก็ต่อเมื่อเราดับเครื่องนะครับส่วนไฟ Daylight ตัวนี้ก็ยังทำงานสัมพันธ์กับตัวไฟเลี้ยวด้วยนะครับเวลากลางวันเนี่ยถ้าเราขับรถไฟ Daylight ติดอยู่ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บไฟ Daylight จะดับลงนะครับเพื่อทัศนวิสัยที่ดีของรถคันที่ขับสวนเรามา เขาจะได้เห็นรถเราได้ชัดเจนขึ้นนะครับ อ้อและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมลดเบรกมือลงด้วยนะครับ ครับส่วนการใช้งานในเวลากลางคืนนะครับ ตัว Daytime Running Light เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่ในเวลากลางคืนนะครับ เวลาเราเปิดไฟหรี่หรือไฟใหญ่เนี่ยตัว Daytime Running Light เนี่ยก็จะ drop แสงลงมานะครับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยสำหรับรถคันที่สวนเรามานะครับ จะได้เห็นรถเราได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แสงไม่ไปแยงตาเขานะฮะ เพิ่มความปลอดภัยเหนือระดับใน All New Isuzu mu-X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ ครับสำหรับคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวการใช้งานอุปกรณ์อื่นๆนะครับในรถยนต์ All New Isuzu mu-X อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดดาวกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมพงษ์ ISUZU รถใหม่ป้ายแดงรามอินทราด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามราคาโปรโมชั่น หรืออยากจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการออกรถยนต์ ISUZU นะฮะติดต่อผมได้เลยนะครับที่พงษ์ ISUZU นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก หก เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ